ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเดินขึ้นสู่ด้านบนชมผลงานการขับขี่ค่ะ รอบฝนหวาดเสียวทุกเสี้ยววินาที เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายใครมาก่อนรอบนี้ใครไม่ทันดูกันรอบหน้าจ้ะ รอบนี้หนึ่งนาทีสุดท้ายนะขับขี่พร้อมและเตรียมตัว เริ่มหัวค่ำๆนะคะดูกันสบายๆคนยังไม่มากนะคะมาก่อนดูก่อนเลยค่ะ
D J Ray.
ปิดฝาประตูถังทำการแสดงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ น้องซัน
D J Ray Cobbs Remix.